ตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงาน เท กะทิทองคำจงโชคดี สาม สามหนึ่งไป
เอ้ยยา
ไปลงไปโอ้ยองศามันก็ไปทางสัตว์เนาะพี่เอ้ย
โอ้ยเนาะ ลมนะครับออนเอเลครับ
มันถอดไฟนี่แล้ว
โอ้ยนะครับออกลมนะครับ
สา ต้องแต่งตัวไว้ สอง องศาตับตับตับปอดมาอีกแล้ว
โอ้นะครับองศาต่ำตับต่ำปอดครับออกลมนะครับตอนนี้นะครับ
ฟังทั้งบ้านก็เลยไปยัง ทางทาง ตากล้องอิสระกับเขาเมืองน้ำไผ่ดำเลยนะครับ เขาเมืองน้ำไผ่ดำ
อ่ารอลุ้นกันต่อไปครับ
บังเดียวเออเบิ่งละ
เอาฟังแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เบิ่งน้ำเบิ่งไป เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆได้ได้สามสิบนั่น
อ่าแล้วร้อยสิบผ่านไป สามสิบ
สี่พันไป
ยี่สิบผ่านไปโอ้สามสิบกันนะ
สิบนี่ก้อนบางนะครับ
กินก้อนบางนะครับผมโอ้โหนะครับผม โอ้โหออกลมแต่ว่าเบาได้ผ่านเสยนะครับผม
พันไป
สามสิบผ่านไป
คอยหมุนอยู่ในวงแคบ นะจากบางสูงเด้อนะครับรถกระดาษตามลงมา
ตามลงมาเติม
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ